ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กันเลยอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสาน บ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้มันฮู้แจ้งเห็นจริงพี่น้องผม สถานที่พิกัดที่มาก็อยู่นี่ละ อ่านเอานั่น 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าพี่น้องผม ตอนนี้น่าจะ 6 โมงเช้าแล้ว แต่ว่าพระบ่ทันตอกโปง อาจสิบ่ทันแม่น เฮาก็มาพ้อกันทุกวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันอาทิตย์ ไก่ทอดแซ่บๆ เฮาสิมาเริ่มตะพี้เด้บาดนี้ ข้าวมันไก่ ข้าวไก่ทอด ของน้องสาวคนสวยก็ยังสวยคือเก่าพี่น้องผม โอ้ ว่ามันปลาไหลนะ โอ้ ปลาสาเพิ่นเด้นี่ ครับ ปลาสาเพิ่น
ปาณาติปาตา
<laughs> ปาณาติปาตา เจ้าก็ได้ โอ้ย ตอนบักเอฟ ตอนนี้บ่น่าจะเกิน 50 บาทพี่น้อง 50 บาทก็ยังถืกเด้ คันมาตอนใหญ่ปานนี้
40 บาทครับ
40 บาทพร้อม 40 บาทพร้อม ตอนบักใหญ่อะพี่น้องเบิ่ง
ไม้ฮ้อน
หอม มีข้าวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดีครับอ้าย จอมปลูกข้าวโพด จอมเฮ็ดเรือกสวนไร่นา สวนผสมที่ดังที่สุดแล้วในย่านอำเภอทรายมูลพี่น้อง ความดูนี่ยืนหนึ่ง ความดูยืนหนึ่ง ลาวเฮ็ด ลาวสร้างมาจากการเริ่มต้นผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เอาไปเอามาตอนนี้เป็นเทพแล้ว ฟาร์มลาวคนมาศึกษามื้อละเป็น 10 พี่น้อง แต่ว่าหังเฮ็ดบ่ได้คือลาวเด้ล่ะ มาพี้ บักบวบไปแกงใส่ปลา มาพี้ โอ้ย เขียดแหม เจ้าแล้วก็ปูดองบ่ครับ
ครับ
ปูดอง
ปูดอง ขี้โม่ ข้าวเกรียบ
เขียด ข้าวเขียบ บักขามเปียก ผักกาดหิน คันบ่หิน คันบ่หินมาทับไข่บ่ามีโลด การันตีเจ้านี่ บักเขีย บักบวบ บักมี่ไปซุปเด้อ บักมี่ยามนี้มาแล้ว อยากได้นกไปปิ้งไปลาบก็เอาไป ปู ปูพ่อของไอ้น้ำชัย ปู ของพ่อไอ้น้ำชัยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พูนได้ดูกงัวไปแล้วพี่น้องผม ได้ดูกได้งัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิค่อยไป ข้าวโพดปิ้ง หาใส่ได้ ไส้กรอกปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง ปิ้งให้สุก ปิ้งให้เห็น ปิ้งให้แซ่บกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
หักแล้วปิ้งมาเลย หักมาอย่างนี้ค่ะ
ครับ ไอ้น้ำชัยว่าคันเห็นแต่ทางหลังเจ้าสิจำพ่อเจ้าได้บ่ ข้อยว่าได้เด้ ลาวมีเอกลักษณ์ของลาว ลาวมีเอกลักษณ์เป็นตัวตนของลาวนั่นนะ อ่ะ นี่ล่ะแผงประจำของลาวสิตั้งอยู่นี่เด้อครับเด้อ กระปุกของคุณพ่อก็ยังเหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะ ปู มาสังหาได้แท้ กะปูยามนี้
ก้นเอา
ครับ เป็นตาเงิดคักแท้พี่น้อง ก้นแม่นบ่พ่อ ก้นกะปูยามแลงวะนี่แหม โอ้ย ยอมใจครับ ยอมใจ ยอมใจ ก้นกะปูยามแลง หมกหยังล่ะคุณแม่ เอาบักอันนี้สุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ สุกแล้วเนาะ เอาซอยแม่ค่ะแม่
อุ้ย บักละมุดลำไยอะ
บ่ของบ้านเฮาเด้
เอา
บ่แม่นของตลาด ของบ้านเฮา ต้นอยู่หั่น
โอ้ ไอ้
ต้นของเฮา
บักละมุดบ้านเฮาพร้อม
แม่น
บักละมุดบ้านเฮาพร้อม บ่ม ใส่วิธีบ่มบ่นี่ ปิดบ่ม
แม่นอยู่
คันสุกคาต้น บ่ได้ มันอยากมีแมง มันบ่ได้กินเด้ มันก็ต้องปิดออกมาก่อน
บ่มใบผักขี้เหล็ก
ฮะ บ่ได้ใส่แก๊ส
บ่
ลาบเหนียวปลาตอง ลาบเหนียวปลากุ่มปลาก่อน
ปลาตองค่ะ
โอ้ย สูตรใหม่
ปลาตอง ฮะ
เอาใบผักขี้เหล็กมันเฮ็ดปฏิกิริยาอิหยังกับบักอันนี้ได้
เอามันฮ้อนเด้
ใบผักขี้เหล็กมีความฮ้อน
แม่น เจ้าไปใส่สอบเบิ่งเด้อ เจ้าเอาไว้มื้อหนึ่งนี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาพี่น้องฟังอยู่ อันนี้บ่แม่นเรื่องล้อเล่นเด้ คือปิดหน่วยนี่ดิบๆ มาแม่นบ่คุณแม่นี่ อ่ะ ปิดมาดิบๆ นี่ เออ ทำความสะอาดแล้ว เอาใส่สอบ บาดนี้ไปหาใบขี้เหล็ก เอาใบขี้เหล็กมายัดใส่สอบนำ
ฮองกล่องแบบดี เช็ดอันนี้ให้สะอาดแล้วก็มาเรียงใส่ เรียงใส่ในกล่อง
ไอ้สูตรนี้ใส่ได้กับพวกกล้วย พวกบักม่วงบักใดได้บ่ ได้คือกัน เอา ข้อยสิไปลองเบิ่งบ่ให้คุณแม่ตั๋วได้
เออ นี่ปลาทอด
ข้อยสิไปลองเบิ่งบ่ให้คุณแม่ตั๋วได้ เกิดมา อายุก็ปานนี้แล้วล่ะพี่น้อง เพราะก็ฮู้ว่าใบขี้เหล็ก สามารถบ่มกล้วย <laughs> บ่มบักม่วงได้ บ่จัก บ่จัก เพราะก็นี่ล่ะครั้งแรกในชีวิตที่ฮู้
ห้องใส่เอากล้วยบ้างใส่เลี้ยงดีเป็นตะไน เออ มึงอย่าสิไปหาใส่แก๊ส
โอ้ย ก็บ่จัก คันฮู้จังซี่แก๊สมันสิได้ขาย
เป็นหยังคือบ่ถามอีแม่เฮา โอ้ เราก็เกิดพร้อมเพิ่น
โอ้ย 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 บ่จัก อีแม่ก็บ่พาเฮ็ดอีแล้วใส่แต่แก๊ส ยามปั๊มกล้วยมาแล้วก็ใส่ซื้อแก๊สไปบ่ม พู้นน่ะแม่นุช พู้นน่ะพ่อเถียน
ใบซำสาแล้วบ่ม
เฮ้อ ใบซำสาอีก
สาก็บ่มงาม
โอ้ย มาสร้างว่าเด้อพี่น้อง ใบซำสาก็บ่มกล้วยได้ เอาเว้าอยู่นี่แก๊สบ่ได้ขายดิ
ใบซำสาใบขาม
โอ้ ฮะ
แต่ว่าถ้าเฮาเร่งด่วนก็แก๊ส
ผักลาว เราปลูกเองเด้นี่ นี่เป็นผักคุณภาพที่ปลูกเองนี่ แต่อ่อนซ้อน จับยำพวดพวดพี่น้องผม หมกอีหยังบุนี่คุณแม่ อุ้ย มางามแท้
หมกลาบปลาลูก
หมกลาบปลา หมกลาบปลา
แม่ว่าหมกมันหอมกว่าขั่ว
หมกสิหอมกว่าขั่ว หมกสิหอมกว่าขั่ว จัดไปใส่ถุงไว้เด้อพี่น้องเด้อ จักหมกเนาะครับเนาะ ใส่ถุงไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวโง่มาเอา อ่ะ มานี่ <laughs> ซ้ำบ่ทันลูกค้าบ่ทันย่างเนาะแม่นุชเนาะ ซ้ำลูกค้าบ่ทันย่าง พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็เลาะก่อนเด้ มีหยังถืกใจ เพิ่นก็สิจับจ่ายใส่ ของห้าง แบบนี้อยู่ในห้างเลย แพ็กเกจ เพิ่นเฮ็ดแบบอย่างดีเลยหว่า แม้กระทั่งผักขมว่าเจ้าลองเบิ่งตินี่ แม้กระทั่งผักขม โอ้ บ่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เพิ่มมูลค่าให้สินค้าลาว เจ้าไปได้ผักขมไสมาอ่อนแท้
ผักขมอยู่น่ะ
อุ้ย 10 บาท อุ้ย เอาไปขั่วใส่หยังล่ะ เอาผักขม 10 บาท มันได้หลายอีหลี บักถั่วกะยาว โอ้ ถั่วแหล่ยาว
ใหญ่เทิงยาวตัวทางนั้น สร้างข่อยบ่ได้ไป
เทิงใหญ่เทิงยาว เทิงขาวเทิงหล่อ เขียดอีโม่เพิ่น กบเอฟ ไป
ขายได้มันนี่ขายมัน
บ่มีจะได้ไปไต่บ่เขียดอีโม่
ครับ บ่ไต่บ่เป็นแม่นุช ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มาบ่เคยไต่เขียดอีโม่เป็นจักเทื่อ แต่ว่ากบน้อยไต่เป็นอยู่ ชัดเจน แล้วก็เห็ดมาแล้วเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ FC ลาวที่รอคอย เห็ดมาแล้วเด้อ เราบ่ได้มาแต่เห็ดนี่ เรามาพร้อมบักบวบพร้อม เราสิเอามาขายให้หมู่เจ้า บักพริกพร้อม ผักติ้วพร้อม ว่าง่ายๆ มาซื้อเห็ดลาว บ่ต้องไปหาไสอีก มีเบิด ถิ่มลงหม้อ เออ ถิ่มลงหม้อ หาแต่หัวสิงไค คันมาหาพ่อเถียแม่นุชก็มีเบิดคือกันพี่น้อง ผมว่าแต่คิดเลี้ยงหมู หมูมาหาพี่น้องทันที เอาไปลาบ เอาไปปิ้ง เอาไปต้ม เอาไปก้อย เอาไปก้อยบักนาวนี่ก็สุดยอดของพ่อใหญ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา ได้เวลาแล้วดิพ่อ ไปต้มเพี้ยใส่กระป๋องกาแฟเฮา แล้วก็ไปเฮ็ดซอยจุกินซะให้มันเรียบร้อย สูตรต้มเพี้ย เพี้ยสดของลาว เรามีวิธีเฮ็ดของลาวเด้ เออ อ่ะ ไปพี่น้องผม มา ถ้าพระคุณเจ้าเพิ่นย่างบิณฑบาตเนาะพี่น้องเนาะ พระคุณเจ้าเพิ่นย่างบิณฑบาต โมทนาสาธุนำกันแล้ว เฮาก็ย่างเลาะตลาดที่บาดสิเบิ่งความครึกครื้นของตลาดบ้านเฮา รับรองพี่น้องบ่ว่าเหงาก็แล้วกัน ข้าวปาด กล้าเว้าเลย ข้าวปาดนี่ ของแท้พร้อมคันแนวนี่ นี่ ของแท้พร้อมของคุณแม่ลาว คันเราบ่ได้มาช้ากว่าหมู่บ่แม่นลาวก็แล้วกัน แบบประมาณว่านักฟุตบอลระดับซุปเปอร์สตาร์โมซาลาห์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้อื่นให้ลงสนามไปเลย เราต้องลงทีหลังแล้วว่า เคล็ดของลาวเป็นแนวนี้ คันผู้ใดท่าลาวก็ต้องท่าตอนผู้อื่นมาตลาดเบิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อลาว สุดท้ายท้ายสุดเฮามาพ้อเขียงงัวน้อยบ่าวเอ็ด เฮาก็ออกมื้อวานมื้อก่อน ลาวก็ฆ่าเลยพี่น้อง ฆ่ามาสู่พี่สู่น้องกิน อยากกินงัวน้อยสมใจคักว่าซั่น นี่ เจ้าคิดเบิ่งเอาโลดไปนี่ เสือส่ำนี่ คิดเบิ่งเนื้อเสือฮ้องไห้นี่ ตอนน้อยส่ำใดพี่น้องว่านี่ มีส่ำนี่ละแผ่นเดียวส่ำนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหน่อย แล้วก็เพื่อบ่ให้เป็นการตั๋วกันได้พิสูจน์ทราบเลย เบิ่งน่องลาย น้อยบ่น้อยเบิ่งเอานี่ บ่าวเอ็ดบอกว่าออกมาได้เดือนเดียวจัดการเลยว่าซั่น สุดจัดปลัดบอก บีลาวก็มีนำเสนอดีๆ นี่ บีไอ้เขาค้อเขาทราย แล้วก็บีสยาม แล้วก็บีสยาม สองยี่ห้อให้เลือกใช้ เพี้ยปอดงามๆ ขอดไอ้ใส่ของตัวนี้เลยเห็นบ่บ่าวเอ็ด เห็นบ่ ขนาดขอดเพี้ยยังน้อยๆ อะ คิดเบิ่งเอาโลดไป เพิ่นสิว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ละบรรยากาศแบบนี้เจอกันอยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ทุกเสาร์วันอาทิตย์เป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ตี 5 เป็นต้นไป เจอกันจวด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาทิตย์ว่างหันบ่ได้มา อาทิตย์นี้มา แก้ไขให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่ต่อว่าบ่าวมีเข้ามาก็ได้ ไปตลาดโคกกลาง ไปตลาดโคกกลางอยู่หั่นพี่น้องผม จัดให้แล้วเรียบร้อย แจ๋ว